แถมแถมแถม โอ้โห น่ากินมากเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไก่อบปี๊บกันนะครับ ได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ โอเค มาชมขั้นตอนในการทำเลยครับ รากผักชีครับ ใส่ลงไปครับ กระเทียมครับ ใส่ลงไป ตามด้วยครับ เม็ดพริกไทยนะครับผม ให้ละเอียดเลยนะครับ นั้นเรานำสามเกลอที่เราตำใส่ลงไปครับ น้ำตาลครับ น้ำตาลมะพร้าวไม่มีครับ เอาน้ำตาลทรายไปก่อนครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ใส่ลงไป น้ำมันหอยครับ ใส่ลงไปครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ มาหมักใส่ไก่กันเลยนะครับ นี่ครับ จุดจุดจุด คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไปครับ ใส่เครื่องเข้าไปในท้อง ให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วหมักทิ้งไว้สักพักนะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปในขวดนะครับ เพื่อจะให้มันหอมนะครับ แบบนี้เลยครับ รอประมาณ 40 นาทีครับ โอเค สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูครับ ไก่อบปี๊บนะครับ ดูกันเลย แถมแถมแถม โอ้โห น่ากินมากเลยครับ โอเคครับ แจ๋ว